วันนี้มีเรื่องราวน่ารักน่ารักมาเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อวานนี้วันที่สี่เมษายนที่ผ่านมา บอสโจได้โพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เป็นคลิปวิดีโอช่วงหลังจากไลฟ์สดของทางกังนัมคลินิกจบแล้ว และได้รู้ว่าอิงฟ้าก็มาไลฟ์สดที่นี่เหมือนกัน เลยแกล้งน้องอุ๋งอิ๋งโดยการบอกประมาณว่าอยากไลฟ์สดกับอิงฟ้าแทน งานนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็มีงอนค่ะ แล้วมองค้อนพ่อโจอยู่หน่อยๆ แล้วก็ตอบประมาณว่าอิงฟ้าอะไรก็มีแต่อิงฝ่านี่แหละ นั่นเป็นโมเมนต์ที่เรียกเสียงฮาให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับไปตามๆกันค่ะ เพราะหน้าน้องอุ๋งอิ๋งตอนมองค้อนพ่อโจคือน่ารักไม่ไหว อันที่จริงแล้วพ่อโจก็คอยแกล้งน้องอุ๋งอิ๋งอยู่เสมอนะคะ ไหนๆก็เล่าเรื่องนี้แล้วขอเล่าต่อโมเมนต์ที่เพิ่งผ่านมาไม่นานแล้วรู้สึกว่าดูแล้วมีความสุขไปด้วยให้ฟังค่ะ โดยคลิปวิดีโอนี้บอสโจได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เป็นตอนที่บอสโจกำลังทาปากแต่งหน้าจีบปากจีบคอ พูดเสียงสองอยู่ แล้วทันใดนั้นน้องอุ๋งอิ๋งก็มาเห็นแล้วก็อึ้งกับการกระทำของบอสโจค่ะ พ่อโจก็เลยแกล้งต่อโดยการทำเป็นไม่สนใจ แล้วก็เดินหนีน้องอุ๋งอิ๋งไปเลย
พ่อโจให้ยังน่ะ พ่อโจ โอ้ยพ่อโจที่ละรับไม่ได้อ่ะ
และอีกคลิปหนึ่งที่บอสโจเพิ่งโพสต์เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ที่ไปนั่งกินขนมหวานอยู่ร้านแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้มีแม่ค้าแสนสวยมาเสิร์ฟ บอสโจเลยทำเป็นแกล้งแซวแม่ค้า แต่พอน้องอุ๋งอิ๋งพูดว่าพ่อโจ และมองค้อนใส่เป็นการบอกเป็นนัยๆว่าเดี๋ยวฟ้องแม่นุชนะ พ่อโจก็เสียงเปลี่ยนเลยนะคะ เรียกได้ว่านอกจากน้องอุ๋งอิ๋งที่จะคอยสร้างพลังบวกให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี แล้ว พ่อโจก็เป็นคนตลกขบขันที่คอยสร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกเราเช่นกันนะคะ และยิ่งสองพ่อลูกคู่บุญอยู่ด้วยกัน เวลาที่พวกเขาคุยกัน เวลาที่พวกเขาหยอกล้อกัน เราจะได้เห็นถึงความรักที่บริสุทธิ์ของสองพ่อลูกที่เขาหวังดีและเป็นห่วงกันอยู่ตลอด และก็ได้มีภาพประทับใจของสองพ่อลูกให้เราดูอยู่เสมอค่ะ แอดมินเชื่อว่าทุกสิ่งนี้ไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยการที่พ่อโจรู้สึกถูกชะตากับน้องอุ๋งอิ๋ง จึงอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นลูกอีกคนหนึ่ง หรือแม้กระทั่งการที่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านได้มาเป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะรู้สึกรักและเอ็นดูในตัวของน้อง ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ